เรื่องของบาปบุญคุณโทษวันนี้ครับเป็นเรื่องของคนที่ชื่อเกียง เกียงนี่เข้ามาทำงานเป็นคนงานกวาดขี้เหล็กที่ช่างเขากลึงเก็บงำทำความสะอาด ทำงานหลายอย่าง ก็เกี่ยวกับเก็บกวาดนั่นแหละแต่ว่าบริษัทนี้มันมีอยู่หลายแผนกด้วยกัน โรงกลึงโรงเชื่อมพันไดนาโม เกี่ยวกับอะไหล่ซ่อมรถแทรกเตอร์แล้วก็รถตักดิน เกียงก็ไม่ได้มีความรู้อะไรมากสมัยนั้นก็แค่จบป.4 ก็แค่นั้น เขาเป็นลูกกำพร้าไม่มีพ่อพ่อตกน้ำตายตั้งแต่เขาอายุ10 ขวบ ที่ตายไม่ใช่พ่อว่ายน้ำไม่เป็นแต่ว่าเมามาก วันปีใหม่ที่โรงงานเขาเลี้ยงกัน บ้านอยู่ฝั่งธนลึกเข้าไปในสวน งานเลี้ยงเลิกดึกก็เมาเดินเปะปะเปะปะไปตามร่องสวน แล้วก็คงจะพลัดตกลงไป ช่วยตัวเองไม่ได้ ไปพบศพอีกทีก็ตอนสายตะวันโด่งฟ้าแล้ว แม่ก็เลี้ยงดูเกียงไม่ได้มีผัวใหม่แต่อย่างใด เกียงเห็นความลำบากตรากตรำของแม่เก็บผักไปขาย เขาก็ช่วยแม่ทุกอย่างเท่าที่จะทำได้ พอจบป.4 เขาก็หางานรับจ้างทำ ใครจ้างก็ทำหนักเอาเบาสู้ จนกระทั่งเขาเป็นทหารแล้วถึงได้งานที่บริษัทเขาก็ดีใจมากทีนี้แม่ไม่ต้องลำบากอีกแล้ว แต่เมื่อทำงานเขาก็มองเห็นช่องทางบางอย่าง เขาเคยเป็นลูกจ้างร้านขายพวกเครื่องมือช่างพวกเครื่องเหล็ก ร้านรับซ่อมพวกเครื่องยนต์เขาก็เกิดความคิดบางอย่างที่จะไม่ต้องย่ำอยู่กับที่ ทีแรกเขาก็ทำงานของเขาไปหนักเข้าก็ช่วยพวกช่างกลึงเขาบ้าง เอ้ยอย่าเลยเกียง กวาดพื้นไปอะดีแล้ว ช่างเขาพูดอย่างนั้น ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมช่วยประเดี๋ยวของเขาเสียนะ ผมจะระวังไม่ให้เสียหรอกครับ อ่ะแล้วถ้าเสียแล้วเขาด่านะ ผมรับผิดชอบเองไม่ได้หรอกเองไม่ใช่ช่าง ผมจะบอกเขาว่าผมลักทำเองช่างไม่รู้เรื่องนะครับช่างก็ได้แต่ส่ายหัวเอองั้นก็แล้วแต่เอง อย่างเหล็กสักชิ้นนี่ตัดมานี่เขาจะกลึงให้มันเล็กเกียงก็จะอาสากลึงส่วนที่มันเหลือเถอะทะนั้นออกซะก่อน จนเหล็กเหลือได้ขนาดที่ช่างเขาต้องใช้ฝีมืออันชำนาญ เกียงก็บอกช่างช่างก็จะมาทำต่อไป ก็เรียกว่าส่วนที่เกียงกลึงออกไปนั้นยังไม่ได้ใช้ฝีมืออะไรนักหนาแต่ว่าถ้าเกียงไม่อาสาช่วยทำช่างเขาก็ต้องทำเอง หารู้ไหมว่าเกียงกำลังเรียนรู้งานไปด้วยนั่นก็คือหัดเป็นช่างกลึง เตาะแตะไปก่อนครูพักลักจำไม่ได้จำเพียงอย่างเดียวต้องลงมือทำด้วย จากงานกลึงเหล็กธรรมดาธรรมดาก็ต่อไปยังงานที่มันใช้ฝีมือเพิ่มขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง เขาก็ฝึกอยู่จนทำงานกลึงได้แต่ก็ไม่ได้เก่งกาจอะไร ต่อมาเขาหันไปหาพวกช่างพันไดนาโมไปช่วยเขาอยู่ที่นั่น ช่างทำยังไงเกียงก็ช่วยเขาทำอย่างนั้นจนกระทั่งทำได้รู้ว่าอะไรเป็นอะไร จากตรงนั้นก็เปลี่ยนใหม่อีกเข้าไปช่วยพวกช่างเชื่อม แต่แทนที่จะทำงานง่ายๆไปก่อนไม่อย่างนั้นซะแล้ว เกียงอาสาเชื่อมแบบที่ยากมากๆเลย ขนาดพวกช่างเชื่อมที่ทำงานมาตั้งหลายปีก็ยังต้องใช้ความพยายามอย่างหนักสำหรับงานนี้ นั่นก็คือการเชื่อมเหล็กที่อยู่เหนือหัวต้องนอนหงายเชื่อม เกียงจับงานนี้เลยขอทำช่างก็อยากจะรู้ว่าเกียงจะทำได้หรือเปล่า เขาใช้กระสอบ3ใบชุบน้ำเปียกโชกคลุมตัวแล้วนอนลงใต้เหล็กนั่น และมือหนึ่งก็จับหน้ากากกันแสงอีกมือก็ถือที่เชื่อมประกายไฟแลบแป๊บแป๊บแป๊บแสบตา แต่เขาก็ทำจนได้ แต่ละงานที่เขาหยิบจับนั้นเป็นการเรียนรู้เบื้องต้นเป็นพื้นฐาน สามารถที่จะนำไปพัฒนาได้ฝึกฝนไปเรื่อยๆก็จะเก่ง ทำงานที่บริษัทอยู่หลายปีจนมีฝีมือต่างๆอย่างที่เขาต้องการดีแล้วตอนหลังเขาก็ออกจากบริษัทแล้วก็ไปเปิดร้านรับงานต่างๆ ก็เกี่ยวกับพวกเชื่อมพวกกลึงแล้วก็พันไดนาโมที่เขาเรียนรู้มานั่นแหละ ต่อมาร้านของเขาเจริญก้าวหน้าไปอย่างมาก เพื่อนทำงานที่บริษัทไปเจอเข้าก็ได้รู้ว่าเขาไม่ใช่เกียงคนเก่าแล้วแต่เขากลายเป็นเฒ่าแก่เกียงไปแล้ว แม่ของเขาก็อยู่อย่างมีความสุขเลี้ยงดูหลานๆซึ่งเป็นลูกของเขา เขามีลูกชาย3คนแล้วก็ลูกสาวคนเล็กเพียงคนเดียว แต่ละคนก็เป็นเด็กดีขยันเรียนหนังสือเก่งแล้วก็ช่วยงานในร้านอย่างแข็งขัน เรียนจบแล้วถ้าไม่อยากทำงานบริษัทก็ทำงานในร้านได้อย่างสบาย เขาก็คิดว่าจะเปิดร้านให้ถ้าหากว่าลูกต้องการ พออายุเข้า60ปีเขาก็รู้สึกว่าร่างกายนี่ออกจะทรุดโทรมไปมาก ไปหาหมอตรวจหมอก็ให้เขาพักผ่อนมากๆแต่คนขยันอย่างเขานี่จะพักผ่อนมากได้ยังไงอยากจะทำแต่งานเท่านั้น อยากจะหาเงินทั้งที่เงินก็มีอยู่แล้ว ไม่ต้องขวนขวายมากมายก็มีกินมีใช้อย่างสบาย อยู่มาบ่ายวันหนึ่งเขาขับรถเอาเงินไปเข้าธนาคารแล้วก็เกิดวูบไป ในระหว่างนั่งอยู่หลังพวงมาลัยเมื่อเขารู้สึกตัวอีกทีก็ปรากฏว่านอนอยู่ที่โรงพยาบาล ในห้องฉุกเฉินปวดแสบปวดร้อนไปหมดไม่ว่าหน้าตาเนื้อตัว มารู้ตอนหลังว่ารถเกิดอุบัติเหตุพุ่งชนเสาไฟฟ้าแล้วเกิดไฟลุกไหม้ มีคนช่วยเขารอดจากโดนไฟคลอกตายออกมาได้แต่ก็โดนไฟลวกพองไปเกือบทั้งตัว เขาก็พยายามนึกว่านี่เขาทำเวรทำกรรมอะไรเอาไว้ เขาคิดว่าเขาไม่ได้ทำกรรมเกี่ยวกับเรื่องพันอย่างนี้เขาไม่เคยไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องอัคคีภัยต่างๆไม่เคยจับใครมาเผานั่งยางไม่เคยเผาปลากินไม่เคยเผาเต่าเอามายำ อย่างที่พวกคอเหล้าเขาชอบทำเขาไม่ชอบเรื่องกินเหล้าเมายา แต่อาการเขาย่ำแย่มากจะรอดหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ แต่หมอบอกว่าเขาไม่เป็นอะไรมากหมอก็พูดได้สิไม่ใช่ตัวหมอนี่เขาคิด ระหว่างที่นอนพักรักษาตัวอยู่บนเตียงเขาก็พูดกับแม่ของเขาว่า เขาไม่ได้ทำเวรกรรมอะไรทำไมต้องเป็นอย่างนี้ แม่เขาที่แก่มากแล้วอายุเกือบจะ80ก็พูดขึ้นมาบอกว่าลืมแล้วเหรอ สมัยยังเด็กน่ะทำอะไรไว้กันหนูตัวหนึ่ง ที่เอากรงดักได้จากในครัว คำพูดของแม่ทำให้เขาหวนคิด ไปถึงเมื่อวัย10 ขวบหลังจากขาดพ่อไปแล้ว มีหนูมารบกวนที่ห้องครัวบ้านเขามันกัดนั่นกัดนี่เสียหายหมด ลักไอ้นั่นไอ้นี่ไปกินตู้กับข้าวมันก็กัดเสียทะลุ มุดเข้าไปกินปลาย่างที่แม่เก็บไว้ข้างในถั่วลิสงมันก็กัดกินทำให้เขาโกรธเคืองมันมากก็เลยเอากรงมาดัก มันก็ฉลาดมันไม่ติดกรงง่ายๆเขาก็พยายามอยู่หลายคืน จนคืนหนึ่งตอนดึกเสียงดิ้นดังคลุกคลักคลุกคลักแล้วมันก็ร้องทำให้เขาสะดุ้งตื่นมาพร้อมๆกับแม่ แม่ก็บอกเขานั่นน่ะหนูมันติดกับแล้วล่ะ เขาก็ลุกไปดูในกลางดึกที่ในครัวเอาตะเกียงส่อง ก็เห็นว่าเป็นความจริง หนูตัวเบ้อเร่อได้อยู่ในกรงมันมองเขาอย่างหวาดกลัวหนีไปหนีมาอยู่ในกรงแต่มันออกไม่ได้ เขาก็บอกกับเจ้าหนูเคราะห์ร้ายบอกว่า มึงตายแน่ ด้วยความโมโหมันมากเขาก็เลยจัดการมันเสียในกลางดึกนั่นแหละ ที่หน้าบ้านมีกองไฟสุมเอาไว้ให้หมามันนอนกันอยู่ที่หน้าบันไดเรือน เสร็จแล้วเขาก็หิ้วกรงลงไป หมามันเห็นหนูมันก็สูดจมูกกันพุดวิดพุดวิดท่าทางอยากจะกัดกิน แต่เขาก็ห้ามมันไล่มันไปไม่ให้ยุ่ง มันก็ป้วนเปี้ยนอยู่ไม่ห่าง ไฟใกล้จะมอดแล้วเขาก็หาใบไม้แห้งมาสุมลงไปพอไฟลุกเขาก็ยกกรงหนูเข้าไปใกล้ๆเปลวไฟร้อนๆ หนูมันกลัวมากตกใจดิ้นรนกระเสือกกระสนหนีแต่มันจะไปทางไหนรอดก็มันอยู่ในกรง เขาก็รู้สึกสนุกโอ้ยสะใจมากที่เห็นมันหวาดกลัว เขาก็พูดกับมันบอกว่า เอ็งมันมีความผิดนะกัดตู้กับข้าวขโมยของกินเอ็งต้องได้รับโทษจะหนีไปไหนไม่ได้ว่าแล้วก็หย่อนกรงลงกลางกองไฟเลย หนูตัวนั้นดิ้นกรงแทบจะพังแล้วก็ร้องอย่างหวาดกลัว จนแม่ที่นอนอยู่ต้องลุกออกจากมุ้งมาถามว่าเขาทำอะไร เขาก็บอกแม่ไปว่าเผาหนูแม่ แม่ก็บอกว่าทำอะไรอย่างนั้นนะฮะ เขาก็บอกไปว่าผมเผามันแล้วอ่ะ มันดิ้นรนด้วยความหวาดกลัวครู่เดียวก็เงียบไปกลิ่นเหม็นไหม้ขนและหนังของมันโชยออกมาจากกองไฟ พอแน่ใจว่ามันตายแล้วเขาก็ใช้ไม้ยาวๆเขี่ยกรงออกมาจากไฟ หมาปราดมาดมแต่กรงยังร้อนอยู่ เขาก็ตักน้ำมาราดเสียงดังสู้แล้วก็เปิดกรง เขี่ยซากหนูที่ดำเกรียมออกมาหมาก็คาบวิ่งหนีไป เสียงมันไปแย่งกันกินอยู่ในความมืด เขานึกถึงเรื่องนี้แล้วก็ต้องยอมรับในเคราะห์กรรมของตัวเองที่ทำกับผู้อื่นเอาไว้ก่อน เขาไม่อยากจะเล่ากับคนที่ไปเยี่ยมว่าเขาได้ทำเวรทำกรรมอะไรไว้ แต่เขาก็อยากให้คนอื่นรู้ครับว่าเวรกรรมน่ะมันมีจริง ก็เลยเล่าให้ฟังเป็นบางคนที่สนิทสนิทกันครับ เรื่องของกรรมที่เรียกว่ากรงกรรมเนี่ยครับเรื่องนี้เกิดกับป้านุ่น ป้านุ่นแกเล่าให้ฟัง บอกว่า แกมีกรงนกอยู่กรงหนึ่งเป็นกรงเก่าๆใครให้แกมาไม่รู้ มีคนบอกว่าทำให้ดี แล้วจะซื้อ เพราะมันบี้ ทีแรกแกก็ว่าจะชั่งกิโลขาย แต่ถ้ามีคนจะซื้อนี่แกไปดัดมันซะหน่อยมันจะได้ราคาแล้วแกก็เลยทำปรากฏว่าเขาซื้อไปแล้วเขาก็เอาไปกักขังสัตว์แกก็รู้อยู่แล้วว่ากรงมีไว้สำหรับทำอะไรแต่แกก็ไม่ทันคิดให้ถ้วนถี่ถึงความจริงข้อนี้ จนเมื่อแกเดินผ่านไปหน้าบ้านนั้นก็ไปเห็นว่าเขาเอาไปใส่นกเอี้ยงตัวหนึ่ง ท่าทางมันอยากจะออกจากกรงแกก็นึกสงสารมันก็ก่อให้เกิดบาปอยู่ในใจของแกเรื่อยมาเป็นเวลาหลายปี เจ้ากรงใบนั้นมันก็ช่างทนทายาทไม่ผุพังไปเสียที เขาก็ยังใช้มันอยู่ขังไอ้โน่นขังไอ้นี่พอนกเอี้ยงตายก็เอานกขุนทองมาเลี้ยง หลังจากที่นกขุนทองมาอยู่แล้วก็เอามาขังนกแก้ว แกเห็นแล้วแกก็เจ็บปวดมากจนไม่อยากเดินไปทางนั้นอีกเพราะไม่อยากเห็นนกที่ถูกทรมานอยู่ในกรงที่มันเคยเป็นของแก แกก็นึกย้อนหลังไปว่าถ้าแกชั่งกิโลขายกรงใบนั้นไปเสียป่านนี้มันก็คงไม่เป็นอย่างนี้ ความจริงกรงเนี้ยตอนก่อนนั้นมันก็เป็นกรงดีๆแต่แกนึกตัดใจว่าไม่เก็บเอาไว้แล้วก็เลยบี้มันซะ บี้แล้วยังไม่ทันขายเลยปรากฏว่ามีผู้หญิงคนนั้นเดินผ่านมาบอกว่าอยากได้ แกก็เลยต้องทำให้มันคืนสภาพเกือบจะเหมือนเดิม มาคิดได้ตอนหลังว่ามันไม่คุ้มกับเงินไม่กี่บาทนั่นเลย ที่ตอนนั้นแกซื้อกรงมาก็เพราะว่าลูกสาวแกนี่ไปได้นกมาตัวหนึ่งนกอะไรไม่รู้แกไม่รู้จักอ่ะ เขาว่ามันมาจากออสเตรเลียก็เอามาเลี้ยงไว้เพราะเห็นว่ามันสวยดี แต่พอวันหนึ่งลูกสาวแกเปิดกรงจะเอาอาหารให้มันก็บินสวนออกไปแล้วไม่หวนกลับมาอีกเลย จนลูกสาวเรียนจบทำงานทำการแล้วก็แต่งงานกันไปหมดแล้วกรงก็ยังอยู่แกก็ไม่ได้คิดจะเลี้ยงอะไรทิ้งตากแดดตากฝนอยู่ที่หลังบ้าน แต่แล้วก็คิดว่าไม่เอาแล้ว มันเกะกะก็เลยบี้มันเอาไปตั้งไว้หน้าบ้านรอขาย ก็อย่างที่เล่าไปแล้วมีคนเดินมาเห็นแล้วอยากได้ ทีนี้มันก็กลายเป็นความทุกข์ใจของแกนะสิแกอยากจะบอกกับคนที่ซื้อกรงไป ว่าอยากจะซื้อคืนกรงนั่นคนนั้นก็คงจะแปลกใจว่าอะไรนะจะซื้อกรงคืนไปทำไมเขาคงจะถามถึงเหตุผล ถ้าแกบอกเหตุผลไปว่ากลัวบาปกรรมนี่เขาจะคิดยังไง แกก็คุยเรื่องนี้กับคนในบ้านหลายทีแล้วคนในบ้านก็มีสามีแกมีลูก3 คนทั้งหมดก็บอกแกว่าให้แกไปบอกเขาตรงๆไม่ว่าเขาจะคิดยังไงขอเพียงให้เขาขายคืนกรงให้เท่านั้นแหละ แกก็ตัดสินใจเรื่องนี้นานมากก็ตัดสินใจว่าจะต้องไปพูดเรื่องนี้กับผู้หญิงคนนั้น ตัดสินใจแล้วก็ยังไม่ได้ไปยังมานึกอีกทีว่าคนที่ซื้อกรงมาก็คือแกนี่เอง แกเป็นคนต้นเรื่องก่อกรรมทั้งหมด สุดท้ายแกก็ไปในตอนเย็นๆเพราะว่าเขาจะอยู่บ้านกันในเวลาที่กลับมาจากทำงานแล้ว ผู้หญิงคนนั้นเขายืนอยู่หน้าบ้านพอดีแกก็ทำเป็นเดินผ่านไปแล้วก็ทักทายในฐานะคนเคยเห็นหน้าเห็นตากันมาก่อน ผู้หญิงคนนั้นก็คุยด้วยแกก็เลยถามถึงนกในกรง หล่อนก็บอกว่านกแก้วตัวนี้เป็นตัวที่3แล้วตายบ้างหลุดไปบ้างก็ไปซื้อมาใหม่ ตอนนี้ชอบนกแก้วก็เลยซื้อมาแทน นกที่เลี้ยงมาส่วนใหญ่จะตาย แกก็ยิ่งนึกถึงเวรกรรมมากยิ่งขึ้นก็เลยพูดไปว่าอยากจะขอซื้อกรงคืน จริงอย่างที่แกคิดแต่หญิงคนนั้นจ้องหน้าแกอย่างไม่เชื่อหูตัวเองยังถามซ้ำว่าอะไรนะป้า แกก็พูดอย่างเดิม หญิงนั้นก็ถามว่าทำไมล่ะป้าแกไม่อยากโกหกก็บอกไปตรงๆว่ากลัวกรรม หญิงคนนั้นก็นิ่งอยู่อึดใจก็ว่าป้ากลัวทำไมหนูซื้อป้ามาแล้วป้าไม่ต้องกลัวหรอกป้าไม่บาปหรอก ถ้าเป็นอย่างป้าคิดงั้นคนขายกรงนกหรือว่าเจ้าของโรงงานที่ผลิต ออกมานี่เขาก็บาปมันไปหมดสิป้า ป้าอย่าคิดมากเลยไม่มีอะไรหรอกถ้าหนูขายคืนให้ป้าแล้วหนูจะเอาที่ไหนใส่นก ป้าก็กลับบ้าน คิดว่ามันไม่เกี่ยวกับป้าแล้วถ้าเกี่ยวก็ต้องเกี่ยวข้องกันไปหมดอย่างผู้หญิงคนนั้นว่า พยายามจะลืมมันไปเสียในเวลาหลายวันต่อมาก็ยังคิดอยู่ คิดจนเป็นทุกข์คิดจนลูกๆบอกแม่ว่าแม่อย่าไปคิดมากเลยก็อย่างผู้หญิงคนนั้นเขาบอกกันแหละถ้าบาปมันก็บาปกันหมดนั่นแหละ แกก็เบาใจในเรื่องนี้ในเวลาต่อมาด้วยการคิดว่าอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดจะบาปจะกรรมก็ต้องยอมแล้วแก้ไขไม่ได้แล้วคิดอย่างนี้ได้ก็รู้สึกสบายใจขึ้น หลายปีผ่านไปแกไม่ค่อยได้ผ่านไปทางบ้านหลังนั้นแต่ผ่านไปอีกทีก็ไม่เห็นกรงนั้นแล้ว แกก็ไม่อยากจะคิดอะไรมากไม่อยากจะคิดถึงมันซะด้วยซ้ำอยู่มาวันหนึ่งแกท้องเสียต้องเข้าโรงพยาบาลเพราะว่ามันเป็นหนัก รักษาตัวหายแล้วก็กลับมาเป็นอีกเป็นแล้วเป็นเล่าอยู่หลายหนจนกลัวจะเป็นโรคร้าย แกก็ไม่ยอมไปหาหมออีกท้องเสียก็ซื้อยากินกินหายแล้วก็ค่อยสบายใจ อาการท้องเสียนั้นเป็นหายหาย จนต่อมาทนลูกๆพูดรบเร้าขอร้องไม่ไหวแกก็ไปตรวจ พบว่าแกเป็นโรคร้ายอย่างหนึ่งซึ่งแกจะไม่เอ่ย ถึงชื่อโรคนั้นเลยแกกลัวมันไม่อยากจะเอ่ยชื่อมัน แกรู้แล้วทีนี้ก็จิตตกสิกลัวตายแกไม่ยอมไปพบหมออีกแม้ว่าใครจะว่ายังไงก็ตาม แกขอตายโดยไม่รักษาแบบที่เขารักษากันในโรงพยาบาล แกเลือกวิธีรักษาของแกเองคือใช้สมุนไพรถือศีลไม่กินเนื้อสัตว์ทำจิตให้สงบ มันยากมากเพราะว่าแกกลัวตายแกคิดว่ามันเป็นโรคเวรโรคกรรมกรรมไหนก็ไม่เท่ากรรมที่แกขายกรงใบนั้นให้หญิงบ้านนั้นไปขังนก จนนกเหล่านั้นตายคากรงไปหลายตัว นั่นก็คงเพราะความทุกข์ทรมานที่มันถูกกักขังอยู่แต่ในกรงวันๆไม่ได้ออกไปไหนกับเขาเลยแกคิดอย่างนั้น เมื่อแกคิดว่ามันเป็นกรรม แกก็ค่อยๆคลายความกลัวตายลงได้ทีละน้อย แกเป็นโรคนี้เพราะแกเคยทำให้ชีวิตคนอื่นได้รับความทุกข์ทรมานมาก่อนแกคิดได้อย่างเงี้ยจิตใจของแกก็ดีขึ้นอย่างประหลาด แกบอกตายก็ตายตายกันทุกคนแหละแกก็ต้องตาย ถ้าจะตายเร็วก็คือตายเหมือนกัน ไม่ตายวันนี้วันหน้าก็ต้องตายไม่มีใครหนีรอดได้มันก็เหมือนกับว่าทุกคนต้องไป แต่จะไปเร็วหรือว่าไปช้าก็แค่นั้น เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปกลัวมันใช้ชีวิตที่ยังเหลืออยู่กับความสุขใจจะดีกว่า กลัวตายก็ต้องตายไม่ใช่ว่ากลัวตายแล้วพ้นตายมันก็หนีไม่พ้นอยู่ดีไม่ว่ากลัวหรือไม่กลัว ถ้ากลัวแล้วมันเป็นความทุกข์ถ้าไม่กลัวมันก็คือความสุขพอแกคิดได้อย่างนี้แกก็คลายความกลัวที่เคยกลัวได้ก็สงบสบาย แปลกมากที่ทำให้แกดีวันดีคืนกินข้าวกินปลาได้นอนหลับได้ดีขึ้นหลังจากที่นอนไม่หลับมาเป็นเวลานาน แกถือศีลไม่แตะต้องเนื้อสัตว์ของแสลงต่างๆไม่ยุ่งเกี่ยวเลย รักษาตัวด้วยสมุนไพรต่างๆแล้วก็รักษาด้วยจิตใจที่มองโลกในแง่ดีก็ทำให้แกสุขสงบ แปลกมากที่ว่าทำให้แกมีชีวิตอยู่ได้โดยไม่ทุกข์ทรมานซ้ำยังไม่มีอาการของโรคย้อนกลับมาเล่นงานแกด้วย แกทำบุญใส่บาตรกรวดน้ำให้แก่พวกนกต่างๆที่มันต้องตายไปแล้วก็ทรมานเพราะกรงใบนั้น อยู่มาวันหนึ่งแกได้ยินว่าผู้หญิงคนที่ซื้อกรงไปจากแกนะเกิดเจ็บป่วยเข้าโรงพยาบาลรักษาตัวหมดเงินไปหลายแสน แกสอบถามเพื่อนบ้านของหญิงคนนั้นได้รู้ว่าเป็นโรคร้ายแรงที่แกก็ไม่อยากจะเอ่ยชื่อถึงนั่นแหละเป็นตรงที่สำคัญก็คือปากมดลูก แกได้แต่นึกสงสารคิดย้อนถึงตัวเองที่พบเจอโรคภัยใหม่ๆทำใจไม่ได้ทุกข์ทรมานมาก แกอยากจะเตือนคนที่ชอบทำเวรทำกรรมกับสัตว์หรือว่ากับคนหรือว่ากับสิ่งมีชีวิตอื่นๆก็ตามว่ามันจะย้อนกลับมาเล่นงานในภายหลังไม่ช้าก็เร็วจะต้องเจอเขาจนได้ แกสั่งลูกๆของแกแต่ละคนไม่ว่าจะชอบนกชอบหนูอะไร รักมันมากยังไงก็อย่าได้เอามันมาทรมานไม่ว่าด้วยวิธีใดๆก็ตาม ชีวิตเป็นของพวกมันเองมันก็อยากอยู่ตามธรรมชาติของมันเอามันมากักมาขังเป็นการทำให้มันหมดอิสระเหมือนกับคนเจ็บป่วยเหมือนกับแม่ที่ต้องเจ็บป่วย ก็นึกแล้วมันก็เหมือนกับโดนโรคร้ายมันกักขังเอาไว้เคยกินของอร่อยก็ไม่ได้กินเคยไปไหนสะดวกก็ไม่สะดวกเคยมีความสุขกายสุขใจหัวเราะได้ก็กลับหัวเราะไม่ออก มันเป็นเสมือนถูกกักขังทางอ้อมใครคิดไม่ได้ก็รอเวรรอกรรมมาสนองก็แล้วกัน แกพูดอย่างนั้นเลยทีเดียวกับลูกๆของแก พวกเขาก็เชื่อแก แกว่าอย่างนั้นก็สัญญากับแกว่าจะไม่เลี้ยงตัวอะไรให้มันมีเวรมีกรรม ต่อมาแกก็ได้ข่าวหญิงคนนั้นที่ซื้อกรงไปได้เสียชีวิตเสียแล้วตายในโรงพยาบาลแกสลดใจ ก็ขอให้ดวงวิญญาณของหล่อนไปสู่สุคติแกนึกอย่างนั้นแล้วก็ไปใส่บาตรกรวดน้ำไปให้ดวงวิญญาณนั้นด้วย แกมีเวลาว่างตอนเย็นเดินผ่านไปทางบ้านหลังนั้นที่ไม่มีหญิงคนนั้นอยู่แล้ว ที่บ้านก็เหลือแต่สามีของหล่อนแล้วก็ลูกชายคนเดียวของหล่อน สามีของหล่อนเป็นชายร่างเล็กลูกชายก็ตัวเล็กเหมือนพ่อ แกเจอ ลูกเขายืนอยู่คนเดียวที่หน้าบ้านในวันหนึ่งเขากำลังถือสายยางฉีดน้ำรดต้นไม้ แกก็เลยชวนเขาคุย แล้วก็วกเข้าไปหากรงใบนั้นว่ามันหายไปไหนแล้วเขาก็บอกว่าเขาไม่รู้ แต่พอดีพ่อเขาได้ยินเสียงก็ออกมามองแกด้วยความสงสัยแกก็เลยบอกเขาไปว่า ความจริงกรงใบนั้นน่ะภรรยาของเขาซื้อต่อจากแกนะ เขาก็พยักหน้าพูดว่าอ๋อแล้วก็พูดว่ามันไม่อยู่แล้ว ขายช่างกิโลพวกซื้อของเก่าไปแล้วป้า แกก็ถามเขาว่าขายไปทั้งอย่างนั้นเหรอหรือว่าบี้มันก่อน เขาบอกไม่ได้บี้หรอกแต่คนซื้อเขาบี้เพราะว่ามันกินเนื้อที่บนรถเขา แกได้ยินแค่นั้นก็โล่งอกโล่งใจเป็นอย่างยิ่ง เขาบอกว่าเขากับลูกไม่ชอบเลี้ยงตัวอะไรใส่กรงแต่เมียเขาชอบมากชอบมาตั้งแต่เด็กอยู่ต่างจังหวัดแล้ว เขาบอกด้วยว่าเขาเคยแอบปล่อยนกที่เมียซื้อมาเลี้ยงด้วยเพราะว่าพอมาอยู่ในกรงนานๆมันก็เฉาตาย แกฟังดูก็นับว่าเขาเป็นคนมีใจสงสารสัตว์พวกนั้น แกก็ยอมรับกับเขาไปตรงๆว่าแกทุกข์ใจเรื่องกรงเนี่ยมากแต่ว่าตอนนี้ไม่ห่วงอะไรอีกแล้ว แกก็กลับบ้านด้วยความสุขใจไม่เคยมีความรู้สึกสบายอกสบายใจวันไหนเท่ากับวันนั้นอีกแล้วครับ เวลาหมดแล้วท่านผู้ฟังที่เคารพขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์ยอดพบกันใหม่วันต่อไปครับสวัสดีครับ